ส่งมาอีกแล้วแกอิง
มีไร
แกเป็นปะวะแบบอยู่ดีๆแล้วก็มีข้อความอะไรไม่รู้ส่งมา
ความอะไรอ่ะ
แกดูเอาเองเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดให้ดู มันเป็นแบบว่าส่งมาตลอดเลยนะ พวกข้อความแบบสาวคลิปสาว อะไรก็ไม่รู้ว่าเยอะแยะหมด
เขาเคยเป็นแต่ตอนนี้เขาไม่เป็นละ
ทำไมอ่ะ
เนวหยิบมา
อ่ะเอาไปจะได้ฉลาดกัน
นี่นะ
อะไรอ่ะ
เขากับนิวอ่ะไปอบรมไอ้นี่มาโทรคมนาคมไทยก้าวไกล นั่นแหละ
ไปด้วยกัน
นี่ ยกเลิกข้อความใช่ไหม เอาไปอ่านซะ
วิธีการยกเลิกข้อความที่ไม่ต้องการ กดดอกจัน 137 โดยไม่เสียค่าบริการ ยกเว้น TOT 3G และได้มีการจัดทำยกเลิกผ่านระบบ SMS โดยผู้ที่ต้องการยกเลิกสามารถพิมพ์ชื่อผู้ส่งที่ไม่ต้องการ เว้นวรรค B แล้วส่ง SMS ไปที่ 1777
เก๋อะแก
เป็นไงฉันบอกแล้ว
ไม่เสียตังค์ด้วยเลิศเวอร์
ต่อไปนี้แกก็จะไม่ได้รับข้อความอะไรอีกแล้วก็สทชเขาทำมาให้เราแบบสบายแก ต่อไปเนี้ย
เฮ้ยจริงอ่ะไม่เคยรู้เลยอะเนี่ยบอกตรงจริงๆไม่เคยรู้เลย
เอ้า
เอ้าอะไร
จิรภา
ว่าไงจ๊ะ
แหม ไปเวียดนามมาซื้อของฝากมาปะเนี่
โอ้ยนี่เดินมานี่ก็มีแต่เพื่อนถามถึงของฝากทั้งนั้นเลย
ย โอ้โห ก็อยากได้ของฝากแล้วเนี่ยพวก
ไม่มีเงินซื้อให้พวกเธอแล้วเนี่ย
เออเนี่ยเพื่อนเราอยู่ข้างในเต็มเลยเข้าไปข้างในเนี่ยเออ
โอ๊ย ไหนเออโอ๊ยแกช่วยถือของให้ฉันหน่อยหนักมากปิดประตูด้วย
ได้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 โอเคโอเคได้เลย
ไหนอะ
นั่นไง
ตรงไหน
กูได้ของฝากเต็มเลย
มีของฝากมาด้วยแหละแก
เออ
แกดีมาก
เป็นไงบ้างสิ
ก็ดีนะแต่ว่า ฉันเครียดอยู่เนี่ยเรื่องเงินเนี่ยคือไปแกรู้ไหมฉันไปทำอะไร
เรื่องเงินอะไร
เออ
ก็ไม่รู้ไปเปิดเน็ตค้างไว้เสียค่าอะไรไม่รู้เนี่ยโรมมิ่งฉันปวดหัวมากเลยเนี่ยเงินหมดเกลี้ยงเลย
อ้าว โรมมิ่งใช่ไหมโรมมิ่งเดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่
นี่
แบบฉันก็ไม่มีเงินอยู่แล้วแล้วแกซื้อของฝากมาให้
เมื่อกี้คุยอะไรกันอยู่อ่ะ
คืออะไรอะโรมมิ่ง
พวกแกเนี่ยไม่รู้เหมือนกันคือไม่เข้าใจ
แล้วเปิดเน็ตทิ้งไว้เฉยๆอะเหรอแกไม่ได้เป็นเน็ต
นี่ไง นี่ไง
unlimited อะ
ไม่รู้คือ ฉันก็งงเหมือนกันว่าฉันไปเปิดอะไรคือฉันก็ใช้ Wi-Fi ที่โรงแรมนะแต่แกฉันเครียดมากเลยเนี่ยฉันซื้อของฝากมาให้พวกแกเงินก็หมดแล้วแล้วต้องยังมาเสียค่าเน็ตอะไรก็ไม่รู้
โอ้
ค่าเน็ตอะไรของ
ย
คือไม่เปิด Wi-Fi เล่นมุจิที่เวียดนามไม่มีเหรอ
แกวะเออ ตอนที่ Wi-Fi โรงแรมมันมีแต่พอฉันไปโรงอาหารเอ้ยไม่ใช่สิ ไปร้านอาหารนะ
เออ
ฉันก็เชื่อมไปคือเปิด Wi-Fi ทิ้งไว้ตลอดเนี่ยแหละเปิด รับตลอดแล้วก็ไปเอามันไปเชื่อมอะไรฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
โรมมิ่งใช่ไหม
อืม
จัดให้เดี๋ยวก่อน นิว
อะไรอีก
โอ้ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรโทษทีจ้ะ
เนี่ยหัดดูเว็บเพจเขาบ้างนะ ความรู้มากมายเลยเนี่ยอยู่ในเนี้ย ไม่ใช่ไปพูดกันเดี๋ยวก็ตังค์หมดหมด
ไม่รู้
นี่เจอแล้วแก
ไหนนิวกิทำอะไรอ่ะ
อะไรนี้พวกแก คุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
ก็เรื่องแกนั่นแหละตอนแรกเขาก็โดน
อ๋อ
เขาอะไปอบรมมา
อบรมที่ไหนมาเนี่ย
นี่ไงโทรคมนาคมไทยก้าวไกล
ก็ไป
อีกแบบเรามาจริงว่าจ๊ะ
ไหนแกอธิบายมาให้ฉันฟังสิ
ก็เนี่ยค่าโรมมิ่งที่แกไอ้นี่มาใช่ไหม
ใช่
แกก็ดูนี่ไง
หากมือถือของคุณสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและเปลี่ยนเครือข่ายได้อัตโนมัติโดยที่คุณไม่รู้ตัว ผู้ใช้ควรตั้งค่าการเชื่อมต่อเป็น Manual หรือคู่มือการติดตั้ง หรือตั้งค่าด้วยตัวเอง โดยเลือกรับสัญญาณเฉพาะเครือข่ายที่ระบุไว้ในโปรโมชั่นที่สมัครใช้บริการเท่านั้น พร้อมสังเกตสัญลักษณ์หน้าจอขณะใช้งาน กรณีต้องการใช้บริการ Wi-Fi ฟรี ควรระวัง เพราะหากพื้นที่ใดสัญญาณ Wi-Fi อ่อน หรือไม่มีสัญญาณ Wi-Fi เครื่องมือสื่อสารของท่านจะไปรับสัญญาณจากคลื่นโทรศัพท์มือถือที่แรงกว่า ดังนั้นจึงควรปิดบริการโรมมิ่ง หากตัดสินใจที่จะเลือกใช้ Wi-Fi หรือหากเปิดบริการโรมมิ่งไว้ ต้องสังเกตที่หน้าจอโทรศัพท์ว่ากำลังติดต่อกับระบบใด หรือ Wi-Fi 3G หรือเปล่า
ขอขอบคุณโทรคมนาคมไทยก้าวไปด้วยกันนะคะ
เย้